ประเภท สามสิบ ฝีพายครับ
เดินทางมาจากวารินชำราบอุบลราชธานีในนามแม่ศรี พัฒนาพรครับ
สาววารินบอกว่า
ว่าออก
สาว
มาแล้
เอาละเว้ยมันเอากันจริงๆไปคู่นี้ไม่ธรรมดาสามสิบไปพายดูที่ว่าหนุ่มน้อยหน้ามนขนวาหลินชำราบอุบลราชธานีล่องน้ำปากกนุนในน้ำแม่ศรีพัฒนาพรแม่ศรีพัฒนาพรเจอกับใครไม่เจอมาเจอเรือเตะอีกหนึ่งลำในน้ำเทศบาลห้วยหินเทศบาลห้วยหินหรือว่าหรือว่าทีมงานวิชาญที่กระทงล่องน้ำปากกนุนไล่ขยี้กันมาไล่ขยี้กันมาดูที่ว่าเทศบาลห้วยหินจะแซงได้ไม่ได้ในเมื่อในเมื่อเรือดีจากวาลินเรือดีจากวาลินเลยกดไปพายแล้วจะแซงได้หรือไม่ได
ว ได้้หรือไม่ได้ไม่รู้ในเมื่อต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างระเบิดเถิดเถิดกันมาตมองตามสายตามองมามองไปคู่ขี้สูสีกันมาครับคู่ขี้สูสีกันมาแล้วครับในเมื่อเทศบาลเทศบาลห้วยหินเทศบาลห้วยหินได้ท่าได้ทีเปิดไปพายเปิดไปพายฉีกหนีจะหนีพ้นไม่พ้นหนีออกไม่ออกหนีได้ไม่ได้ในเมื่อแม่ศรีพัฒนาพรเริ่มจะไล่ไล่ทันไม่ทั
ทันไม่ทันเอาแล้วเว้ยว่าแล้วไอ้ผีดิบน้อยชุดผีดิบน้อยแม่ศรีพัฒนาพรพัฒนาพรบอกว่าเฮ้ยปล่อยปล่อยอุบลปล่อยอุบลปล่อยอุบลเทศสบานห้วยหิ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 นจะดีพ้นหรือไม่พ้น
น
เอาแล้วครับผลไม่ผลจะจะหนีตกขอบได้หรือไม่ต้องถามใจต้องถามใจแม่ศรีพัฒนาพรแม่ศรีพัฒนาพรสิงห์หลายจากอุบลจากอุบลวันนี้มาเจอเรือดีเทศบาลห้วยหินเทศบาลห้วยหินบอกว่าเอาแล้วครับทิ้งนำโด่งมาถ้าแบบนี้มองตาก็น่าจะรู้ใจครับแม่
แล้วก็ปล่อยเรือไหล
ไม่น่า
เข้าเส้นชัย
เส้นชัย
ครับประกาศผลคู่ที่ สี่สิบ ตามตารางการแข่งขันครับเที่ยวสลับกับสายน้ำเรือที่ชนะได้แก่เรือ เทศบาลห้วยหินในร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะไปครับพี่น้อง